สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมนะครับฮุนนะครับในช่องมามาพาดูนานะครับผม วันนี้นะครับอากาศดี แดดร่มลมตกนะครับ ผมจะพามาดูที่ดินเหมือนอีกเช่นเคย วันนี้ก็มีที่ดินนะครับที่ดินโฉนดนะครับเนื้อที่ สามสิบเอ็ด ไร่นะครับกับอีก สอง งานนะครับ เป็นที่ดินโฉนดอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานีนะครับอยู่ใกล้ตัวจังหวัดใกล้ศูนย์ราชการด้วยนะครับผมเดินทางจากที่ดินนะครับไปที่ตัวจังหวัดอุทัยธานีนะครับ ใช้เวลาเดินทางเพียงแค่ ห้า นาทีเท่านั้นเองประมาณ เจ็ด กิโลก็ถึงที่ดินแปลงนี้แล้วนะครับผม อ่าแล้วก็ที่สำคัญนะครับที่ดินแปลงนี้นะผมบอกเลยอ่ะวันนี้ขออนุญาตบอกตั้งแต่ต้นคลิปเลยแล้วกันเนาะ เป็นที่ดินแปลง ราคาถือว่าสวยมากที่ดินสวยมากด้วยนะครับผม อ่า สามสิบเอ็ดไร่สองงานนะครับผม ที่ดินแปลงนี้นะไร่ละ แปดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองอยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานี น้ำไม่ท่วมมีน้ำไฟมีไฟฟ้ามีประปาครบถ้วนนะครับ ยังไงอ่ะผมจะพาเดินไปดูหลายๆท่านก็คงอยากชมแล้วใช่ไหมครับว่ามีอะไรบ้างอยู่รอบๆที่ดินแล้วก็บนที่ดินผืนนี้นะครับจะมี อะไรที่น่าสนใจบ้างอ่ะเดี๋ยวยังไงผมจะพาเดินไปดูเลยนะครับตามมาเลยครับผม ด้านหน้าที่ดินแปลงนี้นะจะติดถนนนะครับจุดเด่นของที่ดินแปลงนี้นะครับด้านหน้าจะติดถนนยาวเลยถนนสาธารณะนะครับซึ่งสภาพตอนนี้เป็นถนนลูกรังอยู่นะครับ จะมีถนน ยาวไปตามแนวที่ดินนะครับ แล้วก็ด้านหน้าก็จะมีคลองส่งน้ำชลประทาน อยู่ถือว่าเกือบรอบที่ดินเลยก็ว่าได้อ่ะมีทั้งฝั่งนี้ก็เป็นคลองส่งน้ำนะครับแล้วก็ฝั่งนี้ก็เป็นคลองส่งน้ำนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะพาเดินไปดูหลักหมุดแล้วก็เดินดูรอบๆนะครับผมไปะ เริ่มตั้งแต่ทางเข้าที่ดินนะครับผมก็จะมีบ้านเรือนคนบ้านพักอาศัยอยู่ตรงนี้นะครับมีไฟฟ้ามาถึงตรงนี้นะครับผมมีไฟฟ้ามีหม้อไฟอยู่แล้วก็มีน้ำประปาหมู่บ้านนะครับจะอยู่ตรงนี้นะครับผม ถัดมาทางด้านนี้นะก็จะมีคลองด้านหน้าที่ดินนะครับก็จะเจอคลองส่งน้ำของชลประทานนะครับผมแต่ตอนนี้ยังไม่มีน้ำมานะครับ ก็คือน้ำตรงนี้จะมาจากเขื่อนวังล่มเกล้านะครับคือเขาจะแบ่งปล่อยน้ำไปเป็นทางทางเป็นสายตามทิศทางก่อนตอนนี้ปล่อยไปทางใต้ก่อนยังไม่มาทางนี้นะครับผม ถ้าเกิดทางนี้เขาบอกให้ทำนาหรือฤดูการทำการเกษตรเขาถึงจะปล่อยน้ำมาทางด้านทางด้านนี้นะครับ คลองนี้ก็จะเต็มไปด้วยน้ำนะครับผม ฝั่งนี้ก็เป็นคลองเหมือนกันเป็นคลองชลประทานเหมือนกัน ขนาดคลองก็ประมาณสิบกว่าเมตรขึ้นนะ อ่ะส่วนที่ดินของเรานะครับคือแปลงนี้เลยนะแปลงเขียวๆนี่แหละเดี๋ยวผมจะพาเดินไปดูเริ่มตั้งแต่หลักหมุดหลักแรกนะครับอยู่ตรงนี้นะครับผม หลักหมุดที่ดินนะครับอยู่ตรงนี้ที่ผมปักธงสีขาวไว้นะ คือแนวขอบเขตที่ดินของเราอยู่ตรงนี้นะส่วนลำเหมืองที่อยู่ด้านในก็คือเป็นเหมืองเวลาเราเอาไว้ระบายน้ำจากการที่เราทำการเกษตรจะลงตรงนี้นะครับผม ส่วนฝั่งนี้ก็คือคันคลองนั่นเองเป็นสาธารณะนะครับผม ไปเดี๋ยวผมพาเดินลงไปดูเลย สภาพของพื้นที่นะครับเป็นที่นานะ เป็นที่นาแต่เป็นนาผมมองว่าเป็นนาที่สูงนะครับไม่ใช่นาที่ต่ำนะ ยังเป็นสามารถจะทำเป็นที่ไร่ได้นะครับเป็นพื้นที่ที่เป็นเนินนะครับผม เอ่อถ้าเกิดเดินไปทางด้านนี้นะครับทางด้านทิศตะวันออกนะจะเจอสระ ในที่ผมต้องบอกก่อนว่ามันจะมีสระน้ำนะครับอยู่สองลูกนะ จะมีสระยาวอยู่ด้านบนฝั่งทาง ทิศเหนือแล้วก็ทางด้านทิศตะวันออกก็จะมีสระอีกลูกนึงเป็นลูกเล็กกว่าขนาดสระลูกนี้ก็น่าจะประมาณสองงานได้นะครับ ส่วนทางนี้ก็จะติดลำเหมืองที่ผมพาเดิน ตั้งแต่ต้นคลิปเมื่อสักครู่นี้นะครับ ส่วนถ้ามองไปทางทิศนู้นนะครับทิศเหนือนะ จะเห็นวิวเขานะครับเขาที่เห็นถ้าเกิดว่าท่านใดมาที่อุทัยก็จะจำเขาลูกนี้ได้อันนี้คือเขาแหลมนะครับ เขาเรียกว่าเขาแหลมนะ เขาแหลมเขานาคนะครับจะอยู่ฝั่งนี้นะ อ่า เดี๋ยวผมพา ให้ดูแนวคร่าวๆก่อนละกันเนาะแต่ว่าอาจจะขออนุญาตเดินได้ไม่รอบเพราะว่าพื้นที่ค่อนข้างจะจะกว้างใหญ่นะครับเนื้อที่ก็สามสิบเอ็ดไร่กับอีกสองงานนะครับเป็นโฉนดคุดแดง อ่าตรงนี้นะคร่าวๆเป็นสระ เป็นสระอยู่ตรงนี้นะครับผมตรงนี้จะเป็นสระนะ เป็นสระขนาดประมาณสองงานได้นะครับแล้วก็แนวเขตก็ตามป่านี่ครับตามชายป่านี่แหละ อ่า ก็จะมีตามชายต้นไม้นี่นะครับ ถูกไหมตามชายต้นไม้เนาะอ่า ตามชายต้นไม้นะครับแล้วก็เลาะมาด้านนี้เลยไอ้ขาวๆเนี่ยครับเห็นที่ผมไปปักธงไหมจะมีหลักหมุดอยู่เนี่ยครับขาวๆเนี่ยตามธงนี้เลยอ่ะเดี๋ยวผมซูมให้ดู อ่าตรงนั้นนะครับ จะมีหลักหมุดปะปลายอยู่เป็นแนวเขตของเราทางด้านทิศเหนือนะครับ อ่า ส่วนมาด้านนี้นะครับก็จะเจอสระนะครับอีกลูกหนึ่งนะเป็นสระขนาดเอ่อเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับอยู่ตรงกลางที่ดินนะครับส่วนที่เราจะอยู่หลังสระนี้ไปอีกนะครับผม อ่า ส่วนมาทางด้านทิศนี้นะจะเห็นอ่าเป็นถนนด้านนี้ที่ผมจอดรถอยู่ตรงนี้นะครับจะมีถนนแล้วก็จะมีคลองชลประทาน ตั้งแต่แนวตรงนี้นะครับผมยาวไปถึงด้านนู้นเลยจนท้ายแปลงนู้นเลยนะ อ่าจะติดถนนนะครับหน้ากว้างตามถนน สาธารณะนะครับสภาพตอนนี้เป็นถนนลูกรังอยู่นะครับผมลูกรังขนาดกว้างประมาณ สี่ถึงหก เมตรอ่ะ สี่ถึงหก เมตรประมาณนี้นะครับรถสวนกันได้นะ อ่าส่วนในที่เรานะผมมองเห็นก็มีต้นประดู่อยู่นะครับมีสะเดา มีต้นกระทุ่มอ่าอันนี้คือต้นกระทุ่มนะครับผม เป็นกระทุ่มนานะ อ่าเดี๋ยวเดินไปดูซะหน่อย เป็นต้นกระทุ่มนา อ่านาแปลงนี้สวยถือว่าเป็นนาที่ไม่ต่ำไม่ใช่นาลุ่มนะครับ เป็นนาดอนนะเป็นนาที่สูงสามารถที่จะทำให้เป็นเอ่อ เป็นเอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะเป็นเป็นไร่ได้เป็นไร่สวนได้นะครับเป็นสวนยกเป็นสวนได้เลย ส่วนเรื่องของแหล่งน้ำก็จะมีสระในที่สองลูกนะครับแล้วก็ด้านหน้านะครับทั้งแนวเลยจะติดไปด้วยคลองสาธารณะเป็นคลองส่งน้ำมาจากเขื่อนวังล่มเกล้านะครับซึ่งตอนนี้เดี๋ยวน้ำก็จะผันมามาให้นะครับผม อ่าอันนี้คือต้นกระทุ่มนา อันนี้อันนี้คือกระทุ่มนาฝั่งนี้นะผมพาเดินอ่ากระทุ่มนาคือฝั่งนี้ นะครับคือตรงนี้ ส่วนมาด้านนี้นะครับก็คือต้นประดู่นะครับต้นประดู่ซึ่งปลูกไว้ตามคันนานี่แหละครับผมแล้วก็จะมีบ้างปะปายนะครับตาม ตามคันนี้แต่ที่สังเกตเห็นง่ายๆนะผมเห็นว่าจะเป็นต้นทองกวาวก็ก็เยอะอยู่นะครับ ต้นทองกวาวก็จะมีดอกสีส้มนะครับที่เราเห็นว่าอ่ะสีน้ำส้มตามถนนหนทางนั่นแหละคือต้นทองกวาว นะครับ กล้องอาจจะเอียงต้องขออภัยนะครับผมไม่ได้หยิบไม้ขาตั้งกล้องมา วันนี้ก็รีบรีบมาดูเลยเพราะว่าแปลงนี้ด้วยความที่เป็นแปลงที่สวยราคาถือว่าถูกนะครับต่ำกว่าแสน นะแปดหมื่นห้าพันต่อไร่อะผมบอกตั้งแต่ต้นคลิปเลยแล้วกันเรื่องราคาจะทำให้แบบว่าท่านผู้ชมหลายท่านอาจจะอยากดูคลิปจนจบนะแปลงนี้ ถึงต้องรีบมาดูให้เลยแล้วก็ก็จะมืดแล้วด้วยนะ บรรยากาศดีครับผมเป็นพื้นที่ที่ ถามว่าเข้าตัวจังหวัดเข้าไปในตัวเมืองอ่าเข้าไปในศูนย์ราชการขนส่ง จากนี้ออกไปก็ประมาณสองกิโลไปถึงถนนหลักสายสามสามสามนะครับ จากถนนหน้าตรงอันนี้คือเขาเรียกว่าเขตเนื้อร้อนนะ คือมุ่งมาที่วัดเนื้อร้อนนะครับผม แล้วก็จากวัดเนื้อร้อนเข้ามานี่ก็ประมาณ ไม่ถึงโลได้อะครับผมก็จะมาถึงที่แปลงนี้แล้วนะ สรุปรวมๆแล้วไปถึงจังตัวจังหวัดเลยก็ประมาณ เจ็ดกิโลได้นะครับประมาณเจ็ดกิโลได้อยู่ ถือว่าไม่ไกลนะครับ แล้วก็ที่สำคัญตรงนี้ไฟฟ้าประปาถึงแล้วนะครับอยู่แค่บ้านด้านหน้านี้เองนะครับ อันนั้นชายป่าตามธงนะอ่าดูตามธงนี้ที่ปักนะครับอันนี้เอาธงมาปักไปแล้วรอบนึงเนี่ยขาวๆตามนี้เลย ต้นไม้เป็นต้นอะไรบ้างทางนู้น อ่ามีต้นทองกวาวแล้วไอ้ตรงสูงน่ะคืออะไรสะเดา อ่า อ่ามีกระทุ่มนาสามต้นอยู่ด้วยกันอยู่เกาะตรงนี้นะครับก็ต้นใหญ่อยู่นะสวยด้วย คือพื้นที่ตรงนี้ผมคิดว่านะถ้าไม่ทำเป็นนาเราสามารถทำอะไรเป็นอะไรได้บ้างก็คือ ปลูกไม้ป่าได้นะผมว่าจริงๆอ่ะด้วยสภาพพื้นเดิมมันอ่ะมันอาจจะเป็น ที่ไร่ที่สวนที่ไร่แหละแต่ทีนี้เขามายกเป็นนา ทำนากันซะส่วนใหญ่ ก็เลยสภาพมันก็เป็นนาเขาเรียกว่า นาดอนอะนาสูงอะไม่ใช่นาต่ำไม่ใช่นาลุ่มอะนะ อ่า เนื้อที่คันเขตดูง่ายๆนะดูตามธงขาวๆอะครับสังเกตง่ายๆตามนี้เลย อ่ะ ต้นตาลต้นตาลก็อยู่ในที่เรานะครับใช่ไหม ถึงไหมหรืออยู่นอกที่ไป อยู่นอกเขตอ่าขออภัยครับต้นตาลอยู่นอกเขตนะครับ อ่าส่วนต้นเล็กๆเนี่ยอยู่ตรงหน้าคืออยู่ในที่เรา ส่วนที่เราเห็นคันดินขาวๆนี้นะครับก็คือคันสระนะ เป็นคันสระสระลูกที่ผมบอกนั่นแหละเดี๋ยวยังไงท่านผู้ชมนึกภาพไม่ออกเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพมุมสูงให้ดูแล้วกันว่าสระมันเป็นรูปอะไรนะทั้งสองลูกเวลามองจากมุมสูงแล้ว เป็นรูปอะไรส่วนเรื่องของรูปที่ดินนะครับมันก็จะออกแนวถามว่ามันเป็นสี่เหลี่ยมไหมมันก็ไม่เหลี่ยมนะมันจะออกแนวเป็นเอ่อ เป็นเหมือนรูปเรืออะผมมองง่ายๆเหมือนเป็นรูปเรือที่โค้งไปตามถนนนะครับผมแต่ว่าทุกมุมก็เป็นรูปที่สามารถใช้งานได้ใช้ประโยชน์ได้หรือว่าไม่ใช่ชายธงนะเดี๋ยวลองดูมุมสูงแล้วกันเดี๋ยวผมจะลากไว้ให้ดูว่า จะทำเป็น ขอบเขตให้ดูแล้วกันนะครับว่า body shape ของที่ดินแปลงเนี้ยเป็นยังไงนะ จากถนนสามสามสามนะครับจากอุทัยมานะครับมาที่เนื้อร้อนนะ แล้วก็ต่อด้วยถนนอนสามศูนย์หนึ่งสี่เข้ามาอีกประมาณ สองถึงสาม กิโล สองกิโลกว่าๆนะครับก็จะถึงที่ดินแปลงนี้นะ บรรยากาศนะผมคิดว่านะน่ามาปลูกไม้ป่าแล้วก็ทำโคกหนองนานะผมว่านะเดี๋ยวขอขึ้นไปดูน้ำบนสระหน่อยว่ามีน้ำไหม ส่วนรู้สึกข้างบนจะดูสูงกว่านะครับจะเป็นที่ที่ ระดับสูงขึ้นไปละ เนื้อที่สามสิบเอ็ดไร่กับอีกสองงานนะครับแล้วก็มีอีกเศษตารางวาเดี๋ยวผม ขึ้นให้ดูแล้วกันรูปโฉนดนะ เป็นที่นาที่ที่ยังมีต้นไม้อยู่บ้างนะครับมีต้นไม้มีอะไรให้เห็นต้นทองกวาวต้นกระทุ่มต้นสะเดานะครับ ขึ้นไปดูสระซะหน่อย เขาเรียกว่าผำใช่ไหม อ่า ผำนี่คือต้องเอาสวิงมาช้อนไปแล้วเอาไปแกงเขียวๆคล้ายๆไข่ปลา แต่ไข่ปลาแซลมอนจะเป็นสีส้มแต่อันเนี้ยผำบ้านเราก็จะเป็นสีเขียว อ่า อ่านะครับนี่ขนาดสระนะยังมีน้ำอยู่เลยเป็นขนาดเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับผม ขนาดก็ประมาณผมว่าน่าจะประมาณ สองไร่ได้นะสระเอ้ยไม่ถึงไม่ถึงประมาณไร่หนึ่งอะผมตีไว้ประมาณไร่หนึ่งของพื้นที่สระลูกนี้นะ ถ้าแต่งดีๆก็จะสวยนะครับผมก็ยังมีน้ำอยู่นะ อ่า อ๋อตรงนี้เป็นที่ที่สูงขึ้นมาก็จะแบบ มีการไถไว้แล้วทางนู้นก็จะเตรียมทำนากันเหมือนกัน อ่าแนวเขตนะครับตามธงขาวๆนี่แหละหลักหมุดจะอยู่ตรงนี้ อ่านี่นะครับยาวมาด้านนี้เลยแล้วก็รอบ รอบไปด้านนี้ อ่ารอบไปด้านนี้ มันก็เป็นบ้านพักอาศัยบ้านคนนะสีฟ้าที่เราเห็น ไปเดี๋ยวเดินไปดูต้นไม้ด้านหลังกัน อันนี้ส่วนนี้ไม่ใช่ที่เราแล้วนะที่ถ่ายไว้ของเราดูง่ายๆคือตามธงที่อยู่แนวกรอบขอบเขตด้านด้านด้านขวามือผมนะ อ่าตามนี้เลย อ่ะผมจะพาเดินลัดไปดูด้านนู้นหน่อย ว่าจะไม่เดินนะแต่ก็อดไม่ไหวที่จะเดินนะ <laughs> เพราะเห็นบอกว่ามันมีต้นไม้อยู่หลายต้นนะผมก็อยากให้ท่านผู้ชมได้ดูนะ ก็อยากให้ดูรายละเอียดให้ให้ให้ครบนะครับผมจะได้ประกอบการตัดสินใจที่จะเลือกซื้อได้ง่ายขึ้นนะถ้าท่านใดนะครับชอบแปลงนี้สนใจแปลงนี้อยากเข้ามาดูมาชมก็เข้ามาติดต่อเข้ามาได้ได้เลยตามเบอร์เบอร์โทรหรือว่าไลน์ก็แอดมาพูดคุยกันได้เลยครับ มาพูดมาคุยมาสอบถามได้เลย ส่วนแนวเขตเราอยู่ คันดินนี้นะสังเกตง่ายๆตรงนี้ยังไม่มีหลักนะครับยังหาหลักไม่เจอฝั่งนี้แต่เป็นแนวนี้แนวดินนี้นะครับ ส่วนต้นไม้นะผมพาต้นไม้ก็มีไม้ใหญ่แต่ เดี๋ยวนะผมขอดูก่อนคือต้นอะไร สงวนเหรอสงวนเป็นต้นยังไง เขาบอกเป็นต้นสงวนนะครับ สงวนผมก็ยังไม่เคยได้ยินชื่อประเภทนี้เลยนะแต่ก็เป็นไม้คล้ายๆกับ ผมมองว่ามันคล้ายๆกับต้นยูคาผสมยางนาอ่าลำต้นมันจะสูงโปร่งนะครับใบมันจะคล้ายๆกับเขาเรียกอ่ะ มันเหมือนต้นยูคากับยางนาผสมกันนะผมผมผมมองแบบนี้นะ อ่าเขาเรียกต้นสงวนเป็นไม้ท้องถิ่นของ ของอุทัยนี่แหละครับจะมีให้เห็นแล้วแต่ว่าตอนเนี้ย เขาตัดมันทิ้งแล้วก็ไม่ค่อยเห็นนะแต่สูงนะครับประมาณ สามสิบเมตรได้ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ เมตรขึ้น ส่วนอันนี้อันนี้คือทางสาธารณะไหมตามความเป็นจริงหรือไม่ใช่ อ๋อไม่ใช่ทางสาธารณะเป็นที่เขาเอาเข้านาเขาใช้ ในที่เขานะครับทำถนนในที่ของเขาเองส่วนของเราจะอยู่ด้านในนู้นนะครับ ในต้นตาลต้นตาลในที่ก็เป็นของเราอยู่ อ่าเรามีประดู่ใหญ่ใหญ่ไหมใหญ่นะ ประดู่ใหญ่อยู่ต้นหนึ่ง อ่าผมถึงบอกว่ามันเหมาะที่จะปลูกไม้ป่าลงไม้ป่าได้เลยนะครับอย่างเช่นประดู่เนี่ย เขาชอบอยู่แบบเนี้ย ไม่ต้องดูแลอะไรมากเลยปลูกไว้ สามสี่ ปีนะ ก็โตถือว่าก็ต้นก็พ้นหลังคาแล้วอะครับผมไม่ต้องดูแลอะไรมากเลยยิ่งแรงเท่าไหร่ยิ่งชอบไม้จะเข้าแก่นดีนะครับไม่ต้องประคบประงมอะไรมากเลยนะ อ่าส่วนอันนี้คือต้นเดี๋ยวนะ หมกมันเหรอแต่ต้นสวยนะแต่ไม้ก็ไม่ได้แข็ง ส่วนใหญ่เขาไปเผาถ่านใช่ไหม อ่าเอาไปเผาถ่านกัน ต้นโมกมันนะ อันนี้ผักซึกไหม อ๋อต้นมะกอกมะกอกที่ใส่ส้มตำได้ใช่ไหม มะกอกใช่ไหมต้นนี้ อ่าต้นนี้คือต้นมะกอกนะครับเนี่ยมะกอกมีมะกอกในที่อีก แต่สวยนะผมมองว่าที่นาแปลงเนี้ย สวยสวยด้วยเรื่องของราคาไม่ถึงแสนครับท่านผู้ชม แปดหมื่นห้าพัน บาทต่อไร่จำนวนไร่ก็ สามสิบเอ็ด ไร่กับอีกสองงานอ่ะผมคำนวณก็ปึ๊บปึ๊บ ประมาณสองล้านเจ็ดเนี่ยสองล้านเจ็ด สองล้านแปดเนี่ยไม่ถึงสามล้านนะแต่ได้ที่ตั้งสามสิบเอ็ดไร่กับอีกสองงาน เออผมว่าราคานี้หายากแล้วนะ ถ้าจะมาหาในอุทัยถือว่ายากแล้วนะครับกับที่แปลงใหญ่แล้วก็ราคาดีขนาดนี้นะ แล้วก็ที่สำคัญอยู่ในอำเภอเมืองด้วยนะครับผมอ่าผมเดินมาด้านนี้นะผมก็จะเห็น มีน้ำอ่ะยังมีน้ำขังอยู่นี่ อาจจะเป็นน้ำจากสระนู้นของเขานะน้ำฝนเข้ามา อ่ะกลับมาที่เรานะครับหลักเขตของเรามานี่เลยอ่ะ เนี่ยครับตามที่ผมพาเดินอ้อมมานะ อ่าอันนี้ต้นอะไรนะสะเดา อ่ามีสะเดาเดินอ้อมมาด้านด้านหลังของที่ดินนะครับผมมาตามคันนี้เลยก็จะเจอ หลักเขตนี้อ่ามีหมุด คือเอ่อเหมือนเพิ่งทำรังวัดไปนั่นแหละครับแต่ถามว่าข้างหลังเขายกคันขึ้นมาหมุดมันก็เลยอาจจะถมอยู่นะแต่ว่าที่ก็ชัดเจนด้วยคันนาเนื่องจากรูปของมันเป็นรูปที่นานะครับอ่าจากตรงนี้นะรูปตรงนี้นะครับผม มานี่เลยอ่าตามตามมือผมเลยนะตามคันขาวๆเนี่ย อ้อมมาด้านนี้มาสุดตรงนี้สีขาวๆเนี่ยมาปักธงไว้แล้วรอบหนึ่ง ปักถุงพลาสติกใส่ไม้ทำเป็นธงไว้เนี่ยครับผม ถึงตรงนี้อ่าก็จะมีหลักอยู่ อ่า แล้วก็จากนี้ไปนะครับยิงไปหาถนนด้านหน้านู้นเลยอ่ะผมจะพาเดินไปทางนี้แล้วกัน อ่ะ เนี่ยคือส่วนที่ติดถนนนะครับตั้งแต่ตรงนี้เลย อ่ะยาวไปถึงที่ผมจอดรถที่ผมพาเดินมาตั้งแต่ต้นคลิปเลย ติดคลองส่งน้ำนะครับมีถนนสาธารณะ โอบรอบที่นะครับแล้วก็ ติดคลองส่งน้ำด้านหน้านะครับ ก็เดี๋ยวคาดว่าอาทิตย์หน้านะผมคิดว่าน้ำก็น่าจะมาเต็มแล้วเพราะว่าตอนนี้แก้มลิงทางเขื่อนวังร่มเกล้าเขาปล่อยไปทางนู้นก่อนเพราะทางนู้นพอเสร็จเมื่อไหร่เขาถึงจะปล่อยมาทางนี้ ก็กระจายน้ำไปคนละทางนะครับ อ่ะเดี๋ยวอันนี้คือต้นอะไรนะ ไม่ได้หยิบแว่นมาต้องขออภัยครับ อันนี้คือต้นสะเดาอ่ะ อ่ะส่วนแนวที่ดินนะครับมองต่อนะจากตรงที่ผมพาไปดูเมื่อสักครู่นี้นะมานี่เลยมาหาแถวต้นไม้เนี่ย เราไปด้านหน้านู้นเลยครับที่ธงขาวๆนู้นนะติดถนนตั้งแต่ตรงนู้นเลย เริ่มจากตรงนู้นติดถนนลูกรังนะยาวมาด้านนี้เลย นะครับไปเดี๋ยวขากลับผมจะพาเดินบนถนนไป นะตรงนี้เดินได้ เป็นที่นาที่สูงนะครับเป็นที่นาที่อยู่บนเอ่อเป็นที่นาดอนนะไม่ใช่นาลุ่มนะ นาสูงทำเป็นไร่ปลูกไม้ป่าได้เลย อ่าส่วนมาด้านนี้ก็จะเจอสระที่ผมพาไปดูนั่นแหละครับตรงนี้จะเป็นมีต้นไม้รอบอยู่ มีต้นตาลคู่นะครับมีที่ด้วย อ่าพื้นที่กับถนนนะก็ไม่ได้ถึงกับว่า ต่างกันมากนะครับระดับความสูงต่ำของมันก็ ครึ่งเมตรอ่ะได้นะประมาณครึ่งเมตร นะครับ ได้นะครับไปเส้นนี้ก็จะออกถนนใหญ่ไปโผล่เส้นทับทันได้นะอุทัยธานีทับทันได้นะครับถ้าออกไปทางนี้ก็เป็นถนนสามสามสาม นะครับที่ดินของเราสุดนู่นเลยที่ปักธงสีขาวไว้มาดูอันนี้ต่ออ่ะ อ่าถนนนะครับเป็นถนนลูกรังอยู่ อ่าคลองความกว้างของคลองนี้ก็ประมาณ สิบห้าเมตรขึ้นนะผมว่าใหญ่ด้วยนะครับคลองใหญ่ด้วย อ่าน้ำก็ยังมีน้ำฝนขังอยู่ ประมาณสิบห้าเมตรได้นะครับส่วนนั้นเขาทำนาไว้แล้วเห็นเขียวๆนะครับ ถือว่าเป็นที่ที่สวยนะครับติดแหล่งน้ำ ยาวไปหมดเลย เท่ากับว่าในที่อ่ะไม่จำเป็นต้องทำคลองส่งน้ำหรือขุดอะไรเพิ่มเลยดึงน้ำข้ามมานี่เลย ข้ามเข้าที่เราได้เลยถ้าจะถ้าจะทำนานะครับ ส่วนทางเข้ามาก็ไม่ได้เปลี่ยวนะผมก็พาถ่ายบรรยากาศมาให้ดูก็จะมีบ้านเรือนคนมาตลอดแต่ว่าเขาอยู่ในที่ใครที่มันเท่านั้นเองถึงเห็นว่าไม่ได้อยู่ใกล้กันหรือไม่ได้มีหลายหลังนะเขาจะอยู่กันที่ใครที่มันนะครับ ต้นตาลต้นนี้นะครับก็อยู่ในที่เรานะฮะ ส่วนนี้มีหลักหมุดนะผมพามาดู อ่ายังมีหลักหมุดให้เห็นอยู่ตรงนี้นะครับที่ปักธงไว้นะ อ่าที่เราก็โอบไปตามถนนนี้เลยอ่ะเนี่ยครับทั้งหมดเลย <laughs> ตอนแรกอุตส่าห์ว่าจะจะไม่เดินนะแต่ก็ได้เดินรอบจริงๆสามสิบเอ็ดไร่ก็ไม่ใช่ปัญหาสำหรับเรานะครับ อันนี้ก็ต้นสงวนนะครับผม ใช่ไหม วันนี้เรามีเขาเรียกอะไรกูรูที่จะให้ข้อมูลต้นไม้ได้ดีกว่าผมมาด้วย ผมก็เลยพามาด้วยนะครับ มีต้นตะแบกอ่ะเขาบอกมีต้นตะแบกต้นคาง ต้นสงวนอันนี้ผมว่าถ้าเกิดละมีการเขาเรียกอะไรไปอันนี้ดีๆหน่อยไปสางดีๆหน่อยจะสวยนะจะมองเห็นทะลุไปนู่นเลย เอาเอาต้นไผ่น้ำออกอะครับผมก็จะดูสวย อ่า ส่วนด้านนี้ก็จะมีบ้านคนนะครับบ้านพักอาศัยคนอยู่ตรงนี้นะครับมีควายอ่ะแถวๆนี้ นี่ครับที่ผมบอกว่าเขาอยู่บ้านใครบ้านมันนะ อยู่ที่ใครที่มันแค่นั้นเองแต่ว่าความมีน้ำใจความมีอัธยาศัยของคนน่ะที่เนี่ยถือว่า ดีมากสุดยอดมากเลยครับผมของคนพื้นเพอุทัยนะ อ่าไฟฟ้านะครับก็มีไฟฟ้ามาถึงนี่เลยอ่ะเข้ามาถึงเกือบจะถึงที่แล้วเดินอีกไม่กี่ต้นอ่ะอีกสองต้นก็ถึงแล้วอ่ะ เดินมาตามถนนเนี่ยเพราะว่าบ้านคนหลังแรกจะอยู่ตรงนี้ส่วนอีกหลังจะอยู่ตรงนี้อ่าตรงที่ผมไปยืนถ่ายเนี่ยต้นต้นคลิปนะ ประปาเป็นประปาหมู่บ้านนะครับก็มาถึงแล้วเช่นกัน อืมอันนี้คือต้นผักซึกต้นใหญ่เลยนะครับ ความสูงก็น่าจะประมาณตึกสี่ชั้นได้นะครับสี่ชั้นได้เลย มีต้นผักซึกผักซึกนี้เขาเอายอดไปกินได้นะครับผมเอาไปยำได้นะ เอาไปเป็นแกงทำแกงเลียงเอาไปยำอ่ะได้ ผักซึกเป็นผักท้องถิ่นของจังหวัดอุทัยธานีต้องต้องกินยอดมันนะครับท่านผู้ชมต้องปีนขึ้นไปเก็บนู่นเลยนะ อ่า เขากินตรงไหนมันก็คือกินยอดมันนะครับ อ่ะผมจะพาเดินรอบแล้วนะครับท่านผู้ชมนะจะรอบแล้วนะคลิปนี้ก็ก็ไม่จะใช้เวลาไม่นานนะก็อาจจะ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีก็น่าจะได้อยู่ก็น่าจะพอได้ข้อมูล อันพอสังเขปไปเพื่อประกอบการตัดสินใจนะครับ ยังไงนะครับก็อ่ะอันนี้ก็มีหมุดอีกอันนึงอยู่ด้านหน้านะ ท่านใดนะครับมองหาที่ดินนะครับที่อยู่ไม่ไกลจากตัวจังหวัดอุทัยธานีและที่สำคัญนะครับเป็นมองหาที่ดินที่น้ำไม่ท่วมอยากจะหนีน้ำมาตรงนี้เหมาะมากครับน้ำไม่ท่วม แล้วที่สำคัญนะจะช่วยเซฟค่าใช้จ่ายคุณได้เลยเรื่องของการเดินน้ำเดินไฟนะครับที่นี่แทบจะมาถึงที่ดินแล้วอยู่แค่ตรงนี้เองอ่ะอยู่แค่บ้านหลังนี้เอง นะเสาไฟอยู่แค่ตรงนี้เอง แล้วก็ที่สำคัญน้ำท่าในการเกษตรนะไม่ต้องห่วงเลยนะครับก็จะติดคลองชลประทานนะครับมีน้ำส่งมาจากเขื่อนอยู่ในเขตส่งน้ำของชลประทานอีกด้วยนะครับ ส่วนราคา อ่าก็อย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นคลิปเลย แปดหมื่นห้าพัน บาทต่อไร่ ที่ดินทั้งหมด สามสิบเอ็ดไร่ 2งานนะครับ นั่งดีดดูปุ๊บปุ๊บปุ๊บ สองล้านเจ็ด สองล้านแปด คุณได้ที่ สามสิบ กว่าไร่ หาไม่ได้แล้วนะครับ ยังไงก็รีบๆนะครับผม ถ้าท่านใดอยากเป็นเจ้าของนะ อยากมาทำโคกหนองนานะครับ อยากมีที่ดินเก็บไว้นะ ผมแนะนำแปลงนี้สวยอีกแปลงหนึ่งนะครับผม อ่ะ ยังไงนะครับ วันนี้ผมก็คิดว่าน่าจะถึงเวลาเหมาะแก่เวลาและที่ต้องลาท่านผู้ชมแล้วนะครับผม ยังไงผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับผม ฝากกดไลค์นะครับ กดติดตาม กดบันทึก กดแชร์ไว้เลย ถ้าเกิดชอบที่ดินแปลงนี้นะครับ อยากเข้ามาดูมาชมนะครับผมก็สามารถที่จะเข้ามาพูดคุยนะครับผม แอดไลน์หรือว่าโทรมาสอบถามได้เลยนะครับผม นะ ฝากกดติดตามช่องมามาพาดูนานะครับผมของผมไว้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าในโอกาสหน้ามีที่ดินแปลงไหนสวยๆนะ ผมก็จะรีบวิ่งไปดูให้ท่านผู้ชมเลย แล้วก็ให้ผู้ชมได้ตัดสินใจครับผม นั่งอยู่ที่บ้านได้ก็สามารถที่จะชมที่ดิน ซื้อที่ดินได้นะครับ ตัดสินใจอยู่ที่บ้านได้เลยนะครับผม ยังไงก็ขอให้มีความสุขนะครับผม แล้วก็ดูแลสุขภาพด้วยครับผม ครับ ขอบพระคุณที่ติดตามรับชมตั้งแต่ตอนต้นคลิปนะครับผม ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับผม